สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้ครูหน่อยจะสอนวิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอ พร้อมภาพถ่ายนะคะ เพื่อส่งงานนำเสนอผลงานของวิชาศิลปะนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนไปดาวน์โหลดแอป Canva นะคะ แอป Canva เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ วันนี้เราไปรู้จักแอป Canva กันนะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้นักเรียน ไปที่ Play Store นะคะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้ไปที่ App Store นะคะ เพื่อกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดแอป Canva นะคะอ่ะครูหน่อยกด Play Store นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นข้างบนนะคะ มีคำว่าค้นหาเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ เราก็ไปกดตรงค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva ก่อนนะคะ พิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ Canva อ่ะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเจอภาพนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะอ่ะถ้าใครเคยดาวน์โหลดไว้แล้วเขาก็จะขึ้นมาคำว่าอัปเดตสีเขียวเห็นไหมคะ นักเรียนก็กดอัปเดตได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยติดตั้ง เขาก็จะขึ้นคำว่าติดตั้ง แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ รอเขาติดตั้งเสร็จนะคะ อันนี้ครูหน่อยเคยดาวน์โหลดมาแล้ว มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่หน้าจอของเรา ในโทรศัพท์ของเรา อ่านี่ไงคะ เจอแล้วเห็นไหมคะ นักเรียนก็กดเข้าไปเลยค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยแล้ว ดูตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนักเรียนดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ งาน สร้างงานออกแบบนี่เห็นไหมคะ เราสามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ เลื่อนจากจะเลือกแบบฟอร์มไหนนักเรียนเลื่อนได้เลย มีทั้งการทำโปสการ์ด การทำภาพถ่ายเห็นไหมคะ สามารถไปแต่งภาพแต่งอะไรได้หมดเลย เยอะแยะเลย เลือกเล่นได้เลยนะคะ การทำใบงาน เอ สี่ ทำโปสเตอร์ ทำอะไรได้หมดเลย ส่งงานนำเสนอคุณครูก็ได้หลากหลายวิชานะคะ อ่ะ สำหรับครูหน่อยให้ใช้ตรงนี้ค่ะ ครูหน่อยจะใช้คำว่าคอลลาจภาพถ่ายนะคะ เพราะว่าคอลลาจภาพถ่ายเป็นการแต่งภาพโดยเฉพาะเลย มีแบบฟอร์มของภาพถ่ายเยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปที่คอลลาจภาพถ่าย พอเข้ามาแล้วก็จะมีแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นแพลตฟอร์มให้เราเยอะแยะเลย นักเรียนเลื่อน เลือกดูได้เลยนะคะ นั่นก็คือแบบฟอร์มที่เขาทำสำเร็จแล้ว เราแค่ไปเปลี่ยนภาพเป็นภาพของเราแค่นั้นเองนะคะ จะเลือกฟอร์มไหนก็ได้นะคะ เลือกได้เลย เราชอบอันไหนสีไหน พื้นตรงไหนสวยตกแต่งอันไหนสวยเราเลือกได้เลยนะคะ อ่ะ ครูหน่อยจะทำอัปโหลดคลิปหนึ่งคลิป แล้วก็ภาพถ่ายสองภาพ ครูหน่อยก็จะไปเลือกแบบฟอร์มที่มีสามภาพถ่ายที่เขาทำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเลื่อนเลือกดูนะคะ แล้วแต่นักเรียนชอบแบบไหนนะคะ ไม่บังคับนะคะ อันนี้เอาตามที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยอ่ะครูหน่อยเจอแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่า มีสามภาพแบบฟอร์มตามที่เราต้องการเป๊ะเลยนะคะ นักเรียนก็ไป กด อ่า ตรงนี้เข้าไปเลย กดขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราแค่ไปเปลี่ยนเป็นภาพของเรานะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว นักเรียนแค่ไปกดตรงกรอบภาพค่ะ เพื่อเปลี่ยนเป็นภาพของเรานะคะ จะกดภาพไหนก่อนก็ได้ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ อ่า ครูหน่อยจะกดปุ๊บ อ่า เห็นไหมคะอู้อันนี้เป็นคลิปวิดีโอ เหมือนที่เราจะทำเป๊ะเลยนะคะ พอดีเลย แล้วก็จะมีด้านล่าง พอเรากดกรอบภาพขึ้นมาสีเขียวๆ เห็นไหมคะ จะมีแถบข้างล่างเครื่องมือให้เราทำงาน เห็นไหมคะ มีคำว่าแทนที่ มีคำว่าลบ ต่างๆ ให้นักเรียนไปเปลี่ยนคำว่าแทนที่เพื่อจะเอาภาพเรามาแทนนะคะ กดคำว่าแทนที่ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าจอ ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยอัปโหลดนะคะ เราก็ต้องไปอัปโหลดก่อนนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งทำงานครั้งแรกเนาะ แต่ครูหน่อยเนี่ยอัปโหลดไว้หลายงานแล้วก็จะขึ้นมาเยอะ แต่จะทำให้พวกเราดูตั้งแต่การอัปโหลดเลยนะคะ นักเรียนก็ไปด้านล่างเห็นไหมคะ แถบคำว่าอัปโหลด ไปอัปโหลดภาพของเราเข้ามาก่อนค่ะ อ่า ถ้าเป็นของนักเรียนจะยังไม่มีภาพนะคะ กดเข้าไปอัปโหลด พอขึ้นมาปุ๊บจะมีคำว่าอัปโหลดสื่ออีกครั้งหนึ่งตรงสีม่วงๆนะคะ เราก็ไปกดตรงสีม่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า จากนั้นก็ไปที่แกลเลอรี่ของเราเลยเห็นไหมคะ เพื่อจะหาภาพให้เจอง่ายขึ้น กดที่แกลเลอรี่ค่ะ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เตรียมภาพถ่ายเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่จะมาทำในแอป Canva นะคะสำหรับครูหน่อยถ่ายคลิปไว้แล้ว ครูหน่อยก็จะไปเลือกคลิปได้เลยนะคะ ตรงนี้ อย่าลืมนะคะ เราต้องเตรียมคลิปของเราความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ครูหน่อยก็จะกดเข้ามา ทีนี้เขาก็จะมาอัปโหลดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีแถบคำว่ารูป วิดีโอ เสียง อันนี้ก็รอ รอให้เขาอัปโหลดเสร็จก่อนเห็นไหมคะ จะมีสีเขียวๆวิ่งอยู่เนี่ยค่ะ รอสักครู่นะคะ รอเขาอัปโหลดคลิป วิดีโออาจจะอัปโหลดช้านิดนึงนะคะ ไม่เหมือนภาพถ่าย ก็รอสักครู่นะคะ เมื่อเขาอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนไปที่อัปโหลดสื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ อัปโหลดสื่ออีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะไปเอาภาพถ่าย เราที่ถ่ายคู่ผลงาน แล้วก็ภาพถ่ายเดี่ยวอีกอีกเป็นสองภาพใช่ไหมคะ ก็ไปที่แกลเลอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เราเตรียมภาพถ่ายของเราไว้แล้ว เราก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปเลือกภาพ ครูหน่อยถ่ายไว้แล้วเหมือนกันเยอะแยะเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ อ่า ได้แล้ว ก็จะมาขึ้นตรงภาพถ่ายตรงคำว่ารูปเห็นไหมคะ มีรูป มีวิดีโอ มีเสียงนะคะ เขาจะไปอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะแยกไฟล์กันนะคะ แล้วก็เหลืออีกภาพหนึ่ง ภาพถ่ายผลงานเดี่ยวๆนะคะ ครูหน่อยก็จะกดเข้าไปปุ๊บ เลือกแกลเลอรี่อีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเอาภาพถ่ายมาค่ะ ครูหน่อยเลื่อนเลือกภาพถ่ายก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมผลงานเตรียมอะไรของเราให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะมาทำในแอป Canva นะคะ อ่ะ ครูหน่อยกดเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะอัปโหลดเข้ามาใน อ่า ฟอร์มของ Canva แบบนี้นะคะ จากนั้นพวกเราก็ไปเลือกที่คลิปวิดีโอก่อนนะคะ เพื่อเอาคลิปก่อนอันแรกนะคะ ไปที่คลิปวิดีโอ ที่เราอัปโหลดเมื่อกี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันไหนมาแล้วเรากดเข้าไปเลยปุ๊บ คลิปก็จะมาแทนที่ของภาพ อ่า คนเก่าที่เขาสร้างไว้เห็นไหมคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แสดงว่าเข้ามาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปกดที่กรอบภาพอื่นๆอีกนะคะ เพื่อจะไปแทนที่เป็นภาพเรานะคะ ทั้งสองภาพนี้เลยค่ะ อ่า กดเข้าไปเลยนะคะ ครูหน่อยก็จะไปเปลี่ยนใช้คำว่าแทนที่ด้านล่างอีกเห็นไหมคะ ใช้คำว่าแทนที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ไปเอาภาพของเราค่ะ ตรงคำว่ารูปเห็นไหมคะ คำว่ารูปนะคะ มันจะแยกไฟล์กันอยู่ระหว่างวิดีโอกับรูป นักเรียนก็ไปที่รูป กดรูป อ่า เลือกภาพขึ้นมาหนึ่งภาพเห็นไหมคะ ได้แล้ว อันล่างอีกอันนึงค่ะ อันล่างอีกอันนึงตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ไปกดอีกอันนึงค่ะ เพื่อจะเปลี่ยนเป็นภาพผลงานเดี่ยวๆของเรานะคะ แล้วก็ไปแทนที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแทนที่อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่า ได้มาแล้วทั้งสามงานตามที่เราต้องการ เราจะลากไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ภาพสามารถกดแช่แล้วก็ลากไปตามที่เราต้องการได้เลย มันอาจจะจัดวางไม่สวยงามตามที่เราต้องการ นักเรียนลากไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนตัวหนังสือค่ะ <coughs> ไปเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นชื่อของเราค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เราแค่ไปเปลี่ยนของเขาเป็นของเราแค่นั้นเอง กดเข้าไปเลยค่ะ เขาจะมีแบบฟอร์มให้เราหมดเลย แล้วก็มาตรงคำว่าแก้ไขด้านล่างค่ะ อ่า ตัวหนังสือนะคะ แก้ไขด้านล่าง กดเข้าไปตรงแก้ไขแล้วก็พิมพ์ชื่อของเราเลยนะคะ ครูหน่อยจะพิมพ์ชื่อเด็กหญิงหน่อยนะคะ เด็กหญิงหน่อยนิราพร อ่ะ เราใส่ชื่อนามสกุลของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปกดกรอบล่างอีกค่ะ เปลี่ยนเป็นชั้นนะคะ เปลี่ยนเป็นชั้น ชั้น ม ชั้นม อ่า สามทับหนึ่ง เลขที่เคาะนิดนึงนะคะ พิมพ์ให้เรียบร้อยเลย เลขที่ หนึ่งนะคะ เลขที่หนึ่งอ่ะยัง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 เลขที่หนึ่งยังไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ เลขที่อ่าลืมลืมเลขหนึ่งนะคะ เลขที่หนึ่ง กดเข้าไปเอาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นพวกเราก็ไปขยายตัวหนังสือ วิธีการขยายตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่แถบล่าง เครื่องมือเราจะอยู่แถบล่างนี้เห็นไหมคะ เครื่องมือจะอยู่แถบล่างนี้นะคะ นักเรียนเข้าไป กดได้เลย เลื่อนดูนะคะ ตรงคำว่าฟอนต์หรือขนาดตัวอักษรต่างๆเหล่านี้นะคะ เลื่อนได้เลยค่ะ จะมีคำว่าฟอนต์ รูปแบบตัวหนังสือ หรือจะเอาคำว่า ขนาดตัวอักษรเนี่ยค่ะ แต่แต่เราต้องกดที่ตัวหนังสือไว้ก่อนนะคะ กดตัวหนังสือไว้ก่อนเขาถึงจะขึ้นมาให้เราด้านล่างเห็นไหมคะ มีทั้งฟอนต์ มีทั้งขนาดตัวอักษร กดเข้าไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า คำว่าฟอนต์นะคะ เดี๋ยวคุณครู กดฟอนต์ก่อน ก็เลือกรูปแบบตัวอักษรได้เลยค่ะ ขึ้นมาเยอะแยะเลย เราชอบตัวหนังสือแบบไหนเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือตามที่เราต้องการ เราก็ไปสามารถ ขยายนะคะ ดึงภาพ ดึงอ่า ดึงตัวหนังสือให้มันยาวขึ้นมาหน่อย ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ เราไปเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นขนาดตัวอักษรหน่อยมันเล็กไป เราก็มาที่ขนาดฟอนต์ด้านล่างเห็นไหมคะ ขนาดฟอนต์ด้านล่างค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไปขนาดฟอนต์ปุ๊บ เราก็เลือกได้เลยค่ะ จะเอาตัวหนังสือใหญ่ขนาดไหนลากได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาให้มันพอดีพองาม อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเคเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาย่อลงดูซิ ตัวหนังสือมันบังภาพใช่ไหม เราลากตัวหนังสือ ลากกรอบตัวหนังสือขึ้นไปหน่อยนิดนึง เอาตัวหนังสือขึ้นไปด้วยนะคะ กด กดแล้วลากขึ้นไปได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ กดให้มันเป็นกรอบการทำงานขึ้นมาก่อน นักเรียนค่อยลากขึ้นไปนะคะ แค่นี้เองก็จะได้งานเป็นงานของเราแล้วนะคะ ดอกไม้มันบังภาพใช่ไหม ลากมาอยู่ด้านข้างนิดนึงนะคะ อ่า หรือ กรอบภาพไหนมันเล็กไปเราดึงออกมาดีไหมให้มันโดดเด่นหน่อยคลิปวิดีโอ อ่า เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถทำงานได้หลากหลายมากนะคะ นอกจากจะเป็นประโยชน์ในงานวิชาศิลปะแล้ว ยังเอาไปตกแต่งวิชาอื่นได้ด้วยนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะ แต่อย่าลืมบันทึกนะคะ ไปเซฟก่อนค่ะ เกือบลืมไปแล้วเนี่ย ไปที่ลูกศรชี้ออกเห็นไหมคะ นักเรียนไปกด นี่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกเป็นบันทึกเป็น อ่า บันทึกเป็น นักเรียนก็ไปกดตรงบันทึกเป็นค่ะ อ่ากดบันทึกเป็นปุ๊บมีคำว่าที่แนะนำเพราะว่าเราทำคลิปวิดีโอก็จะขึ้นมาให้เราแนะนำให้เราบันทึกเป็น เอ็ม พี สี่ นะคะ นักเรียนต้องกด เอ็ม พี สี่ ไปเลยนะคะ กด เอ็ม พี สี่ ไปเลยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะของเราไม่ได้เป็นภาพถ่าย กด เอ็ม พี สี่ จากนั้นก็กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ กด เอ็ม พี สี่ อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด อ่า เราก็ไปกดตรงดาวน์โหลดนะคะ เห็นไหมคะ ดาวน์โหลดด้านล่างนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ แท็บเครื่องมือ กดดาวน์โหลดด้านล่างนะคะ ปุ๊บขึ้นมา อ่า ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังดาวน์โหลด คลิปพร้อมภาพถ่ายให้เรานะคะ รอสักครู่นะคะ แอปนี้เป็นแอปที่ทำงานได้ฟรีนะคะ นักเรียนไม่ต้องเสียตังค์ดังนั้นไปเล่นได้เลยนะคะ ทำงานได้หลากหลายมาก จะไปแต่งภาพให้เพื่อนในงานวันเกิดหรือทำอะไร เล่นได้หมดเลย หรือทำงานใบงานส่งคุณครูวิชาอื่นๆนะคะ สามารถทำเป็นคลิปได้ สามารถอัปโหลดเป็นภาพได้ ตกแต่งตัวหนังสือใส่ภาพการ์ตงการ์ตูน เราไม่ชอบแบบฟอร์มที่เขาสร้างให้เราไปทำเองได้เลยนะคะ ตอนนี้ครูหน่อยรอ รอให้เขา ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ภาพนี้ก็จะไปอยู่ในไฟล์แกลเลอรี่ของเรานะคะ จากนั้นเราค่อยไปส่งคุณครูลงในลิงก์นะคะ ในลิงก์ห้องเรียน Google Classroom อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้ตอนนี้รอเขาอัปโหลดสักครู่นะคะ การทำคลิปวิดีโอมันอาจจะดาวน์โหลดนานนิดนึง แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายอย่างเดียวเนี่ย แป๊บเดียวนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่ะ สมมติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ หรือจะรอดูให้เสร็จ อ่ะ รอก่อนก็ได้ รอก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะได้ไม่งงนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะมาทำในแอป Canva ทุกคนจะต้องเตรียมคลิปวิดีโอให้เรียบร้อยก่อน ถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็เตรียมภาพถ่ายไว้ก่อน เห็นไหมคะ ตามนี้นะคะ มีคลิปการนำเสนอผลงาน จะพูดลักษณะไหนก็ได้ แต่ต้องมีแนะนำชื่อ แนะนำโรงเรียน แนะนำชั้นก่อน แล้วก็บอกผลงานที่เราประทับใจ เพราะอะไรนะคะ เป็นเทคนิคอะไร งานชิ้นนี้ เทคนิคอะไรจะเป็น ถ้าเป็นน้องมสองก็จะเป็นเรื่องของวาดเส้น ถ้าเป็นน้องมหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสีโปสเตอร์นะคะ ซึ่งภาคเรียนนี้ครูหน่อยสอนเรื่องสีโปสเตอร์ ส่วนพี่มสามก็จะมีทั้งสีน้ำนะคะ แล้วก็การทำภาพพิมพ์ แล้วแต่นักเรียนชอบผลงานชิ้นไหนนะคะ นักเรียนก็เลือกได้เลย อ่ะ สมมุติว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็จะมาดูที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ แกลเลอรี่ของเรา เราก็กดเข้าไปที่แกลเลอรี่เลย อันนี้ครูหน่อยจะเอาไอ้ที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้ดูนะคะ อ่า นี่นะคะ งานต่างๆก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วลองฟังเสียงดูซิ อ่า เอาลองดูนะคะ อันนี้มี อันนี้เป็นอีกอีกแอปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งเนาะ อีกหนึ่งอันเดียวอันนี้อันนี้เสียงยังไม่มานะคะ เพราะว่าอัปโหลดยังไม่เสร็จนะคะ เสียงก็เลยยังไม่มา เอาเอาดูที่เสร็จแล้วอันนี้นะคะ อ่า มาแล้วค่ะ
นิราพรเพ็งศรีโคตรค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ผลงานวิชาศิลปะที่ประทับใจที่สุดของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา
แค่นี้นะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือผลงาน ภาพทิวทัศน์เทคนิคสีน้ำค่ะ เหตุผลที่ประทับใจเพราะว่า
จากนั้นนักเรียนก็ไป
ชื่นชอบธรรมชาตินะ
อัปโหลดลงส่งคุณครูในลิงก์ Google Classroom นะคะ ซึ่งทุกคนเคยทำแล้วเนาะในวิชาอื่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งรหัสห้องเรียนให้นะคะ แค่นี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันนะคะ วิชาไหนก็ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ